คอหนังคอเขา
สวัสดีแฟนเพจคอหนังคอเขาทุกคนด้วยครับ วันนี้ครับมาอยู่กับแอดตุนอีกเช่นเคย และหัวข้อลิสต์คอหนังของเราในวันนี้นั่นก็คือ 10 ภาพยนตร์ที่สร้างมาจากการ์ตูนญี่ปุ่น ซึ่งลิสต์นี้เราเคยทำลงไปในเพจแล้วนะครับ เราก็เลยมาทำเป็นวิดีโออีก มีอะไรกันบ้างไปดูเลย อันดับที่ 10 ปรสิตเพื่อนรักเขมือบโลก เป็นภาพยนตร์แนวไซไฟสยองขวัญที่ดัดแปลงจากการ์ตูนของฮิโตชิ อิวาอากิ โดยจะเล่าเรื่องราวของโลกที่ถูกคุกคามโดยปรสิตที่เดินทางมายังโลก โดยพวกมันจะสามารถยึดร่างมนุษย์ได้ด้วยการแทรกซึมเข้าไปทางรูหูหรือรูจมูกเพื่อเข้ายึดสมองควบคุมร่างกาย นอกจากนั้นปรสิตต่างดาวในร่างมนุษย์ยังมีพละกำลังมหาศาลและกินคนเป็นอาหารด้วย โดยในรูปแบบภาพยนตร์มีทั้งหมด 2 ภาคด้วยกันครับ อันดับที่ 9 Death Note สมุดโน้ตกระชากวิญญาณ เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นแนวลึกลับ แต่งเนื้อเรื่องโดยซึงุมิโอบะ เป็นเรื่องราวของยางามิไลท์นักเรียนมัธยมปลายที่ไปพบกับสมุดบันทึกมรณะ หรือที่เรียกว่า Death Note นั่นเอง ซึ่งเป็นของยมทูตที่ชื่อว่าลุกที่ได้ทำตกเอาไว้ โดยสมุดเล่มนี้มีความสามารถก็คือ ถ้าเกิดได้เขียนชื่อใครลงไป คนนั้นจะเกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลันและตายในทันทีนั่นเอง อันดับที่ 8 กันสึหรือชื่อไทยว่ากันสึพันแสบสังหาร ถูกแต่งขึ้นโดยฮิโรยะโอคุ เป็นเรื่องราวของคุโรโนะเคและคาโตะซามารุที่ถูกรถไฟชนตาย แต่พวกเขากลับไม่ตายกลับไปโผล่ในห้องห้องหนึ่งที่มีลูกบอลสีดำและกลุ่มคนที่คิดว่าตัวเองตายแล้วมารวมกันอยู่ในห้องนั้น โดยลูกบอลสีดำจะพูดชื่อคนคนหนึ่งให้พวกเขาได้ไปจัดการ โดยมีชุดและอาวุธมาให้ เมื่อใครที่ทำภารกิจทั้งหมดต่างๆ และมีคะแนนถึง 100 ก็จะได้รับอิสรภาพอีกครั้งหนึ่ง อันดับที่ 7 Initial D หรือชื่อไทยว่า นักซิ่งดริฟต์สายฟ้า ซึ่งถูกแต่งโดยชูอิจิ ชิเงโนะ เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับการแข่งรถและการแต่งรถ โดยเป็นเรื่องราวของทาคุมิ ที่ต้องช่วยทางบ้าน ส่งเต้าหู้โดยมีรถของพ่อเขาคอยส่งขับขึ้นเขาอากิระทุกวัน และด้วยความเก่งกาจของเขา จึงทำให้เขาถูกทีมเรสซันมาท้าแข่งบนเขาอากิระนั่นเอง เป็นภาพยนตร์แข่งรถที่โคตรชอบเลยจริงๆ อันดับที่ 6 โอบอย ปิดบัญชีแค้น โอแดซู ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่ถูกจับตัวและถูกขังเป็นเวลานานถึง 20 ปีโดยไม่มีเหตุผลหรือคำอธิบายใดๆ เมื่อเขาถูกปล่อยตัวออกมา สิ่งเดียวที่อยู่ในหัวของเขาคือการตามล่าหาตัวคนที่อยู่เบื้องหลัง แต่สิ่งหนึ่งที่โจไม่รู้เลยก็คือ การที่เขากำลังเคลียร์บัญชีแค้นนั้น ก็อยู่ในแผนการของบุคคลปริศนาที่กำลังจะสร้างมหากาพย์แห่งการลงทัณฑ์ ที่ทั้งเจ็บปวดและชวนให้ตกตะลึง จนทำให้คนดูถึงกับช็อกกันไปเลยทีเดียว อันดับที่ 5 Battle Royale เกมนรกโรงเรียนพันโหด ถูกแต่งขึ้นโดยคอชานทาคามิ เป็นเรื่องราวของประเทศญี่ปุ่นที่ต้องส่งนักเรียนทั้งหมด 42 คนไปไว้บนเกาะร้าง โดยนักเรียนทุกคนจะมีปลอกคอที่ผู้คุมสามารถกดระเบิดได้ทันที หากใครคิดหนีหรือคิดจะแกะมันออก โดยมีเกมอยู่ว่า ภายใน 3 วัน ถ้าใครเหลือรอดเป็นคนสุดท้าย จะได้รับการเป็นอิสระ และภายในเกมก็จะมีอาวุธต่างๆ เพื่อให้ทุกคนดิ้นรนหนีรอดอยู่บนเกาะร้างแห่งนี้กันต่อไปเรื่อยๆ จนครบ 3 วันนั่นเอง อันดับที่ 4 ข่าวซีโร่หรือชื่อไทยคือเรียกเขาว่าอีกา เป็นผลงานการแต่งของฮิโรชิ ทาคาฮาชิ และเทชูฮิโร่ ฮิราคาวะ เป็นภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องราวของเกนจิ ทาคิยะ ที่ย้ายเข้ามาอยู่ในโรงเรียนสุรัน และเป้าหมายของเขาคือเป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียนลูกผู้ชายแห่งนี้ให้ได้ แต่สิ่งที่เขาต้องทำให้ได้นั่นคือโค่นล้มตัวโหดๆภายในโรงเรียนอย่างเซริซาวะ ทามาโอะ และบุคคลที่เก่งที่สุดในโรงเรียนนั่นก็คือลินดาแมนนั่นเอง อันดับที่ 3 Edge of Tomorrow หรือชื่อการ์ตูนคือ All You Need Is Kill เป็นผลงานการแต่งของฮิโรชิ ซากุระซากะ เป็นภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องราวของพันตรีวิลเลียมเคส นายทหารผู้ที่ไม่เคยเห็นการต่อสู้ใดๆมาก่อน แต่ในโลกที่เขากำลังอยู่นั้นถูกเอเลี่ยนบุกโจมตีอย่างต่อเนื่อง และสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาก็คือ เขาจะตายแล้วเกิดใหม่ ตายเกิดใหม่ ตายเกิดใหม่ วนเวียนไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่พิเศษคือเขาจะเห็นอนาคต และรู้วิธีจะกำจัดเอเลี่ยนเหล่านี้ออกไปจากโลก อันดับที่ 2 As the God Kill หรือชื่อไทยคือเกมเทวดา เป็นผลงานการเขียนของฟูจิมุระ อาเคจิ โดยมีเรื่องราวคือ ตาคาฮาตะชุน เด็กหนุ่ม high school ที่มีอาการเบื่อโลก และจู่ๆก็มีตุ๊กตาดามุระลอยมาอยู่ในห้องเขา และก็บังคับให้ทุกคนเล่นเกมตามมัน สิ่งที่ต้องแลกมากับความพ่ายแพ้ก็คือความตายนั่นเอง และในเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่เจ้าดามุระตัวเดียว ยังมีเกมฮฤโหดอีกมากมายให้พวกเขาต้องเอาชีวิตรอดออกไปให้ได้ และอันดับที่ 1 รูโรนิเคนชิน ซามูไรพเนจร ผลงานการเขียนของโนบุฮิโร่ วาสกิ เป็นเรื่องราวของซามูไรหนุ่ม ฮิมุระเคนชิน อดีตมือสังหารของคณะปฏิวัติเจ้าของฉายา มือพิฆาตบัตโตไซ ได้วางดาบและกลายเป็นซามูไรพเนจรธรรมดา เพื่อต้องการให้ยุคสมัยใหม่ได้บังเกิดขึ้น แต่แล้วก็ปรากฏศัตรูมากมายที่ต้องการโค่นล้มยุคสมัยใหม่ จึงเป็นหน้าที่ของเคนชินที่จะปกป้องยุคสมัยใหม่เอาไว้ให้ได้ เป็นไงกันบ้างครับกับ 10 อันดับภาพยนตร์ที่สร้างมาจากการ์ตูนญี่ปุ่น หากชอบถูกใจอย่าลืมครับกด Subscribe Channel ของเราด้วย และอีกช่องทางหนึ่ง facebook.com/ คอหนังคอเขา อย่าลืมไปกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ปึ้งปึ้งปึ้ง